สวัสดีครับ คลิปนี้จะพาพ่อแม่พี่น้องมาดู การประกอบ ยาง ใส่กระทะ นะครับ นะครับ กระทะขอบสิบหกนะครับนี่กระทะขอบสิบหกนะยาง มาดูยางครับ ยางเบอร์ มาดูเบอร์ยางสักหน่อยครับ นี่ครับ เบอร์ยางครับ สอง ศูนย์ห้า อาร์ สิบหกนะครับ นะ ยางสิบหกเหมือนกันนะฮะ เราจะใช้ เครื่องมือ นี่ เห็นไหมครับเหล็กงัดยางสองตัวแล้วก็มีค้อนแล้วก็คีมล็อก นะครับ และที่ขาดไม่ได้ก็คือนี่เหล็กงัดยาง ที่เราผลิตขึ้นมาเองนะครับ วันนี้ไม่ต้องใช้เครื่องนะ ไม่ต้องใช้เครื่องไม่ต้องใช้เครื่องถอดประกอบนะครับ นะ ทำเองล้วนๆเลยนะ มาดูซิว่ามันจะ ผ่านไหม มันจะใช้ได้ไหมยางขอบสิบหกนะครับ นะ ยางเบอร์ สองศูนย์ห้า อาร์ สิบหกนะครับ เริ่มกันเลยครับเริ่มกันเลย ที่ขาดไม่ได้ก็คือน้ำมันหมูนะครับ ใช้น้ำมันหมูเป็นสารหล่อลื่นนะครับ นะ ทาขอบ ทาขอบกระทะนะครับ น้ำมันหมู ทาเพื่อหล่อลื่น นะฮะ เพื่อว่ามันจะได้เข้าง่ายๆนะ นะครับ ทาไปทั่วนะทั้ง ขอบล่างขอบบนนะครับ ที่สำคัญก็คือขอบบนนี่แหละนะ และ ยางนะครับ ทาขอบยางนะ นะครับขาดไม่ได้ก็คือขอบยางนะครับ ทาน้ำมันหมูนะครับ นี่ ทาทั้งสอง ด้านนะครับ ทั้งด้านล่างทั้งด้านบน นี่ นี่เราก็เริ่มกันเลยนะ เริ่มกันเลยนะครับ ดูวิธีทำครับ เริ่มกันเลยนะ นะครับ ดูครับดูนี่ครับเราก็ทุ่มเข้าไปนะครับ ใช้เข่ากระทุ่มเข้าไปเนี่ย โอ้ลื่นจริงๆเว้ย ลื่นจริงๆอืม อืม นี่ เดี๋ยวทุ้งเข้าไป กระทุ้งเข้าไป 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 ทีนี้ก็ใช้ค้อน นะครับใช้ค้อนช่วย นะครับใช้ค้อนช่วยนะ นี่ อืม เดี๋ยว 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 ใส่ให้มันถนัดถนัดหน่อย นั่น ลงแล้วนะ ลงแล้ว ลงแล้ว นะ ตอนนี้เราก็ ยกด้านหนึ่งขึ้น แล้วก็ ยกด้านหนึ่งขึ้นก่อน นะครับ ให้ขอบด้านหนึ่งลงก่อนนะครับ นี่ นี่นะครับ นะ ทีนี้เราก็ใช้ เหล็กงัดยาง นะครับงัดลงไป ครับ งัดงัดสลับข้างนะครับ นี่ นะครับ สลับข้าง ค่อยๆงัดลงไปนะครับ งัดทีละน้อย ทีละนิดทีละนิด นะ ทีละนิดทีละนิด นะครับ อืม อืม ทีละนิดทีละนิด ทีละนิดทีละนิด อืม พอพอตึงได้ที่แล้วก็ ใช้ คีมล็อก นะครับ นี่ ใช้คีมล็อกล็อกไว้ด้านหนึ่ง นะครับ ล็อกให้แน่นๆ นี่ นะ ต่อไปก็ เหล็กงัดยางของเรา ใส่น้ำมันหมูสักหน่อย นะครับ ดูนะครับดู แล้วก็ งัดเลยนะครับ ด้านนี้ก็ ใช้ตีนกระ กระทุ้งลงไปนะครับ นี่นี่ งัดระวังระวังนะครับ เดี๋ยวขอบมันจะแตก นะ งัดด้วยความระมัดระวัง นะครับ นะ ระวังระวัง งัดด้วยความระมัดระวัง นี่ เริ่มแล้วครับเริ่มลงแล้ว เนี่ยเริ่มลงแล้ว นี่ นี่ เริ่มลงแล้ว เริ่มลงแล้ว นะครับ เริ่มลงแล้ว เริ่มลงแล้ว อืม นี่ ขอบแตกไหมล่ะ เดี๋ยว ใช้ค้อนกระทุ้ง ตอนนี้ใช้ค้อนกระทุ้ง เรียบร้อย ครับเรียบร้อยครับ นะ ทีนี้ก็ไป ใส่ลม นะไปอัดลมลองดู อัดลมลองดูสิ มันจะขึ้นขอบได้ไหม เริ่มแล้วเริ่มขึ้นแล้ว เริ่มขึ้นขอบแล้ว เริ่มขึ้นแล้วเริ่มขึ้นแล้ว ครับเริ่มขึ้นแล้วเริ่มขึ้นขอบแล้ว กำลังขึ้นกำลังขึ้น กำลังขึ้น กำลังขึ้นกำลังขึ้น ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วขึ้นขอบแล้วนะ นะครับขึ้นแล้วขึ้นขอบแล้ว นะ ขึ้นขอบแล้ว ขึ้นขอบแล้วเรียบร้อย เราใช้น้ำนะใช้น้ำฉีดฉีดฉีด แล้วใช้ค้อนเคาะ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  ก็เลยขึ้นขอบเลยนะ หกสิบห้า พี เอส ไอ หกสิบห้า พี เอส ไอ ก็คือ ลมยางมาตรฐานก็หกสิบห้านะครับ ลมเข้าแล้วห้าสิบเอ็ด เอาสักประมาณหกสิบนะครับ เอาสักหกสิบก็พอ ได้แล้วหกสิบเอ็ดนะครับ ดูว่ารั่วไหมรั่วขอบยางไหม เห็นไหมครับ เงียบเลยนะ เห็นอะไรสนิทเลย ไม่ไม่มีฟองนะ ไม่มีฟองก็คือไม่รั่วนะครับนี่ เห็นไหมครับ เงียบเงียบเงียบสนิทเลย